รถไถนาเดินตามนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ไวๆได้พามาชม คุณตากำลังไถนานะคะ โดยการใช้รถไถนาเดินตามนะคะ มาไปดูใกล้ๆเนาะ นี่ไวๆก็พาออกมาสู่ป่าอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ก็ยังพอเหลืออยู่นะคะ หลังจากที่ใช้รถไถเนาะ ก็จะเดินตามเอาแบบนี้นะคะ เป็นการประหยัด ไปอีกแบบหนึ่งเนาะ เสร็จหน้านาแล้วทีนี้ก็จะลงกระเจี๊ยบนะคะ ใครไม่เคยเห็นรถไถนาเดินตามชัดๆนะคะ ดูใกล้ๆเนาะ ดูใกล้ๆนะคะ นี่ไง ฮัลโหล ฮัลโหล เยี่ยมเลย นี่นะคะ ใกล้ๆเลย เนี่ย มีการซิกแซกอีก โอ้โห มด กล้องไวๆไม่นิ่งเลยเนาะ กลับไปกลับมาเวียนหัวเนาะ ก็จะละเอียดดีนะคะ พื้นผิวดินก็จะละเอียดนะคะ ละเอียด ไปอีกแบบเนาะ แล้วเขาจะหวาดกระเจี๊ยบนะคะ นี่นะคะ เดินกลับไปกลับมา ทำสองสาม ที่นาก็ต้องเดินอย่างนี้กลับเนาะ วันหนึ่งก็คงเวียนหัวแน่เลย โอ้ยไวเดินเจอมดนะคะ มดเต็มๆเลยนะคะเพื่อนๆ โอ้ย บริ ไม่ไหวละ มดเยอะ อ่ะ ชมไถนาต่อดีกว่า เดินไปเดินมาวนไปวนมาอยู่อย่างนี้ ต้องแข็งแรงนะคะเพื่อนๆ มีความแข็งแรงมากเลย ไปตามไป ตามไป ไปถึงไหน แล้วก็เลี้ยวกลับ เลี้ยวกลับ อ่า อ้าว วนไป โอ้ แข็งแรงมากเลย ไปเลย ยาวๆไปเลย วนไปวนมาเวียนหัวไหมคะเพื่อนๆ เราจะเดินตามรอยไถนะคะ สังเกตการทำงานของรอยไถนะคะ เขาเรียกว่าผานไถเนาะ มีความคมมากนะคะ อ่า พาเพื่อนๆมาชมแค่นี้ก่อนนะคะ ก็ชมบรรยากาศเนี่ย ป่านะคะ ทางนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่ พอไถเสร็จก็มีการคลาดเนาะ ก็จะเรียบร้อยไปอีกแบบนึง มีความละเอียดนะคะ เนาะ ทุ่งนาก็จะมีต้นไม้นะคะ ไว้ใช้สอยเนาะ ซ่อมแซมปลูกบ้านเรือน ก็เป็นกระท่อมพักร้อน หลบแดดหลบร้อนเนาะ ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชม รถไถนาเดินตามนะคะ